พอพอเราบอกว่า repair เนี่ยพลังงานก็จะ ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับนะ คือการทำการปรับ repair นะ พอปรับปุ๊บ ถ้าอาการที่มันน้อยๆ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยฟับเดียวก็หายเลย เจ็บคอหรือว่า ปวดเข่าปวดอะไรต่างๆเงี้ยนะมึนงง พอทำเสร็จก็ตาสว่างคลาย ตรงนี้ทุกคนลองสังเกตดูได้ ไอ้ที่เราเป็นมาในแต่ละวันทำงานมาเหน็ดเหนื่อย นะพอมาทำตรงนี้เสร็จปั๊บทุกคนก็จะ รู้สึกสบายใช่ไหม ว่าตอนนี้พลังงานเยอะแยะมากมาย คือจริงๆแล้วพลังงานตรงนี้เนี่ย มันมี เขาเรียกว่ามันเป็นตัว resist resist resistor เหมือน resistor ก็คือตัวต้านทาน ก็เรียกเป็นความต้านทาน resist ไอไอการ resist ตัวเนี้ยมัน มันจะเป็น คือเหมือนกับว่า มันก็มีฝ่ายมืดฝ่ายสว่างอะนะก็เรียกฝ่ายแสงฝ่ายอะไรตรงเนี้ย แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะของเราเนี่ยคือมาแล้วก็จบนะ แต่ว่า มาสเตอร์ ชนเองไอ้ตรงนี้มาสเตอร์ชนเป็นเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายหน้าอาอยู่เบื้องหน้านะอยู่อยู่ข้างหน้าไม่เป็นไรนะ ก็ก็คือพูดง่ายก็ สามารถดึงพลังงานมาให้พวกเราใช้ได้แค่นั้นเองนะแต่ว่า บางทีก็ มันตลกดีมันขำดีแล้วบางทีมันก็มีเรื่องราวอะไรที่ สนุกสนุกไง อยากเล่าให้ฟังแค่นั้นเองเอาไว้เดี๋ยวไปเล่ากันฟังที่ ที่ขามทะเลสอนะในกลุ่มนะ ที่ได้ไปนะ เพราะว่าแล้วก็ได้เห็นเครื่องพลังงานด้วยแล้วก็การทำงานเครื่องพลังงานด้วยก็จะเข้าใจว่าเออ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ แต่ละเรื่องราวคือว่า มาสเตอร์ อ่าเล่าเรื่องนึงก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องของลมเรื่องของลม คือ มาสเตอร์ ก็ทดสอบเนาะ ลม การทดสอบลมของมาสเตอร์ก็คือมาสเตอร์จะใช้กระดาษทิชชู่เล็กๆ อ่าทดสอบลองดูก่อน ยังไม่ได้ใช้ตัวคือมันจะมีตัววัด flow ของลมวัด flow flow คือการไหลอัตราการไหลของลมในแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดทุกๆจุดในในในห้อง chamber chamber ในในในพีระมิด ในพีระมิดที่เราเห็นนั่นนะ ทุกทุก ทุกทุก มันจะต้องวัดลมลมลมทุกทุกเซนติเมตรนะ อ่า ตารางเซนติเมตรอะลมลม เฮ้ยทำไมลมจุดเดียวกันเนี่ย มันเป็นทั้ง ทำให้กระดาษทิชชู่เนี่ยลอยไปได้ อ่า แต่พอขยับมานิดเดียวนะขยับกลับมาที่อีกนิดเดียวขยับไปประมาณ สามสี่ มิล เฮ้ยมันกลับ ผลักกระดาษทิชชู่กลับไปอีกทางหนึ่งได้ เออมันเหมือนกับว่าพลังงานเนี่ยมันมี ในลมมันมีพลังงานของลมอยู่อีกเนี่ย เออเหมือนปราณมัน ปะทะ เออตรงนี้ ทุกคน น้องๆที่มาช่วยทำเนี่ยคือตอนทำงานเครื่องตรงนี้นะ มาสเตอร์จะใช้คนที่ทำเนี่ยมาช่วย ประมาณสองคน ไม่ไม่ได้ทำทำส่วนใหญ่มาสเตอร์ลงมือเองหมดแหละ คนที่ช่วยนี่ก็ ก็จะบอกว่า วันที่ทำงานวันที่ประกอบเครื่องตรงนี้เนี่ย ก็คือให้รักษาศีลแล้วก็ ไม่ให้ดื่มเหล้าไม่ให้อะไรทั้งสิ้นนั่นแหละคือต้องรักษาศีลและต้อง คือต้องเป็นคนวันนั้น